หมวกนะคะ ให้น้องๆได้ใส่แล้วพอใส่ปุ๊บสแกนเข้าไปจะเห็นนี่เลยเป็นสมอง
อันนี้คือสมองผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ นี่คือสมองของน้องสิงโตเป็นไงบ้าง
ทำไม ใหญ่อย่างเงี้ยครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยกรัมไง
หนึ่งพันสี่ร้อยกรัมใหญ่ครับ แล้วก็มีหลายสีด้วย แต่ว่าความอยากมันเยอะมากเลยนะครับ เหมือนเหมือนเอ่อความรู้สึกเหมือนอะไรที่มาขดขดรวมกันเยอะๆนะครับ ใช่ครับ
ฉลาดมากเลย
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นสมองของผมเอง <laughs> นะครับ ครับตื่นเต้นครับ
จะบอกว่าที่เห็นอยู่เดี๋ยวให้น้องเอียงนิดนึงเอียงนะคะ จะเห็นว่าสมองที่เมื่อกี้นี้น้องสิงโตถามว่าเอ๊ะทำไมมันมีหลายสีใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าสมองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนนะคะ สมองที่เห็นอยู่ด้านบนเนี่ยพี่ขอชี้ให้ดูนะ ตรงเนี้ยทั้งหมดตรงนี้ก็คือ cerebrum นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่ lobe หนึ่ง สอง สาม สี่ lobe นะคะ แล้วก็จะมีสมองน้อย cerebellum อยู่ด้านหลัง
ครับ
ตรงนี้คือ brainstem อีกหนึ่งส่วนของสมอง
ครับ
อยากเข้าไปสัมผัสจริง ๆ จังๆยัง
อยากมาก
อ่าขอบคุณสิงโตค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะมาเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ